แสนสะท้านปราบนักมวยเขมรกลับประเทศแทบไม่ทันครับคุณผู้ชมครับนี่ครับเป็นการเจอกันระหว่างนักชกเขมรผู้นี้ครับนั่นคือทางด้านของลองนะครับเจอกับทางด้านของแสนสะท้าน PK แสนชัยมวยไทยยิมครับทั้งคู่นะครับเจอกันในรายการไทยไฟท์เมืองคอนครับไทยไฟท์เมืองคอนเมื่อปี 2018 ครับปี 2018 ก็ปี 2561 นะครับผมนี่ครับมาเจอกันดีกว่าครับ แข้งขวาครับผมจังหวะนี้ครับขวาคืนครับโอ้โหแม่ท่านของนักชกเขมรผู้นี้ก็ไม่ธรรมดาครับกางเกงสีขาวครับลองครับหมัดขวาแสนสะท้านครับหมัดมาโอ้โหสวนกันไปก็สวนกันมากระโดดสับสับไปถึงครับโอ้รอยครับรอยครับรอยแรงแกงโคนเลยครับเจ้านี้ศอกขวาครับ ท่านของแสนสะท้านครับจากนี้ขวางหน้าหักคอยเท่งครับฮักโคฮักโคยเทงนะกรรมการเข้ามาแยกเสียก่อนครับ โอ้โห เอาละครับขยับเดินเข้าหานะครับ ว่าเพลือกำนองบ้าว่าเพลือแข้งขวาไปครับเจอ1-2มาครับจะด้านของลองครับ จังหวะนี้มาโอ้ยเจอหมัดหนักแข้งขวาเตะขาโอ้หลงเหลงโครงเครงครับหลงเหลงโครงเครงแม่เจอเจาะขาโค่นยางพันแทบพังครับหมัดขวาครับ จังหวะนี้ครับ ท่านของแสนสะท้าน PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับหรือว่าชื่อจริงโอ้โห มาครับจังหวะนี้ครับชื่อจริงคุณสุทธิวัฒน์นะครับ นี่ชาวจังหวัดขอนแก่นนะครับโอ้โหมีรอยแหกมีรอยแตกเสียแล้วครับก็โดนสับศอกด้วยสีบทยาแก้ไอแล้วก็ขวิดตรงหน้าขมำความตรงครับราดครับราดแน่ราดแปลว่าลื่นครับ โอ้โห อะไรจะรวดเร็วขนาดครับมาครับหมัดนี้หลบได้เอาราดเราแล้วเจอหมัดขวาลงไปครับหน้าขมำความตรงมงทุงฟ้าครับโอ้โหกรรมการนับเลยครับนับเลยหน้านอกนำแล้วน้องบ่าวเฮ้อนะ นี่ครับแสนสะท้านครับเรียกว่าเป็นทั้งแชมป์ไทยไฟแชมป์สภามวยไทยโลกครับแชมป์ลุมพินีครับแชมป์มวยสากลก็ได้มาแล้วโอ้แตกครับสกวาหน้าแหงมีรอยแตกที่หางคิ้วซ้ายครับโอ้ต้องให้กรรมการแลกรรมการดูเลยครับผมจังหวะนี้ครับ โอ้โหว่าพลือน้องบ้าว่าพลือ ว่าพลือคือว่าอย่างไรนะครับจะเป็นอย่างไรครับ โอ้ยังได้ครับชกได้ชกได้โยชกได้โยไม่พลือไม่พลือ ชกได้อยู่ครับไม่พลือคือไม่เป็นไรครับถีบซ้ายมาครับทางของรองครับแข้งขวาไปก่อนแสนสะท้านแข้งขวามาครับทางของรอง จังหวะนี้ครับหมัดมาครับเจอหมัดเข้าไปครับโอ้โหแคบเดินเข้าหาครับ นี่ครับแสนสะท้านครับหรือว่าชื่อจริงคุณสุพิวัฒน์ สุทธิวัฒน์เจนพิมายครับโอ้คุณแสนสะท้านก็มีเลือดไหลออกจากจมูกเหมือนกันครับเอาศอกเข้าไปอีกทีครับโอ้โห ยังไงลงไปนั่งเครงอยู่บนพื้นครับโอ้เลือดไหลเป็นสายโลหิตครับเลือดไหลเป็นสายโลหิตหมัดซ้ายมาหมัดขวาคืนครับต่างคนต่างเลือดไหลครับหมัดขวาครับจังหวะนี้ครับโอ้โห มาครับยังไงดีครับรัวหมัดเข้าใส่ครับศอกเข้าใส่ครับเฉียงพรกแข้งขวาครับศอกขวาหมัดซ้ายครับอย่าเล้าๆน้องเบ้าเล้าๆเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับรัวหมัดเข้าไม่มีใครกลัวใครกันเลยทีเดียวครับผมจังหวะนี้ครับโอ้โหทีบขวาครับท่านของแสนสะท้านครับ ลองว่าพลือครับลองว่าพลือแข้งขวาเตะขาครับแสนสะท้านแข้งขวาจอขาครับแหม ธนครลองโยโย่เจอหมัดขวาแสนสะท้านจังหวะนี้ครับ มาครับแหมเลือดยังไหลอยู่ครับโอ้เลือดไหลเป็นสายโลหิตครับจังหวะนี้ครับโอ้ มาครับเจอหมัดขวาเข้าไปอีกทีครับหน้าขมำความตรงครับนอนตั้งคุ้มอยู่บนพื้นไปแล้วครับนอนตั้งคุ้มไปแล้วกรรมการโบกมือบายบายแยกย้ายสลายตัวเรียบร้อยหอยเสียบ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 โอ้ย แล้วครับโอ้ร้อยครับร้อยครับร้อยแรงครับร้อยแรงไงร้อยแรงแกงเท่ครับร้อยแรงแกงเท่ นี่ครับนี่คือแสนสถานครับ แสนสถานพีเคแสนชัยมวยไทยยิมหรือว่าคุณสุทธิวัฒน์เจนพิมพ์ไมายนะครับ นักชกจากจังหวัดขอนแก่นครับโอ้โห โอ้โหนอนหงายครับ หน้าชกเลือดเปื้อนโลหิตครับหน้าชกเลือดเปื้อนโลหิตครับโอ้ได้คำมาอีกแล้วครับ โอ้ แม่ครับไหลโครกชกเลือดเปื้อนโลหิตเลยครับ ทางด้านของเขมรครับนักชกเขมรผู้นี้ครับแหมดูครับพยายามจะรวมหมัดเข้าใส่ครับเจอเตะจอกขาครับ จังหวะนี้ครับเซทลาครับ กระโดดซับซอครับจากแสนสถานครับ โอ้สาวๆถึงกับกรีดครับนี่หมัดขวานะครับ อันนี้นับแรกครับโอ้ลงไปหน้าขมำความตรงเลยครับแหมกลชีฟ้าครับนี่เจอศอกขวาครับร่วงครับออกเป็นศอกนะครับศอกขวาร่วงหล่นครับ ตั้งคุมเรียบร้อยครับ แหมเรามาดูภาพช้าอีกครั้งเพื่อความสะใจครับคุณผู้ชมครับ เรามาดูอีกครั้งเพื่อความสะใจครับดูครับ นี่จังหวะที่ลองจะเข้ามาครับนี่เจอเตะเจาะขาโค่นยางครับโอ้ถึงกับลงเหลงโคลงเคลงครับ นี่ครับกระโดดฤาษีบทยาแก้ไอใส่กระท่อม2ใบครับสาวๆถึงกับกรี๊ดครับกรี๊ด นี่จังหวะหมัดขวาครับ หน้าขมังความตรงมงทงฟ้าครับ อันนี้จังหวะศอกขวาครับสับเข้าให้กับผางลงไปครับ แหม ลงไปนอนตั้งคุมอยู่บนพื้นครับผมขอดูช็อตนี้อีกทีครับศอกขวาผางเข้าให้ครับยังไม่สะใจครับยังไม่สะใจขออีกดอกนะครับขออีกดอกครับ ผางเข้าให้โอ้โหยังก่อนขออีกทีนะครับแหมส่วนตัวครับอันนี้ส่วนตัว ผางเข้าไปครับคุณผู้ชมครับโอ้โห ร้อยครับร้อยครับ โอ้ร้อยแรงแกงเท่ครับร้อยแรงแกงเท่ แฮ่ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เอามีรอยแหก ที่ผิวหนังครับไม่รู้ไปโดนอะไรมาครับ นั่นนะที่เห็นไหมครับที่ไบเซ็ปที่หลังแขนด้านขวานะครับ หลังแขนขวาครับแหกนะฮะไม่รู้ไปโดนเล็บหรืออะไรหรือเปล่านะครับ โอ้สักวาหน้าแหก สักวาแขนแหกครับนี่ฮะอันนี้สักวาหน้าแหกครับสักวาหน้าแหกมีรอยแตกที่คิ้วซ้ายครับ แหมนักชกจากเขมรผู้นี้ครับ ลองครับโอ้หมดสภาพครับ ก็ชนะน็อกไปเลยครับ ในยกแรกเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับ รวดเร็วครับแล้วก็ทางของแสนสถานก็มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยครับนะครับ มีที่จมูกครับเลือดไหลที่จมูกแล้วก็มีแผล ที่แขนเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมครับ แหมมียกมือไหว้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่อง Coach Cheir TV ครับ นี่ช่องพากย์มวยไทยที่สอดแทรกภาษาใต้ครับเอกลักษณ์ช่องนี้ Coach Cheir TV นะครับ ในช่องทาง Facebook อย่าลืมกด Follow ติดตามครับในช่องทางของ YouTube กด Subscribe ครับ Subscribe ใส่หอมแดงพริกมะนาวต้มยำนะครับ ในช่องทางของ TikTok ครับ ก็อย่าลืมกันนะครับ TikTok นี้กดติดตามกันด้วยนะครับ โอ้โหดูครับนี่คือจังหวะนอนครับ อันนี้ผมย้อนมาดูซ้ำเพื่อความสะใจเท่านั้นนะครับผู้ชมท่านไหนจะไปไปก่อนได้เลยครับ ผมขอดูเพื่อความสะใจครับผมนอนแน่นิ่งเลยครับไม่ลุกแล้วครับไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วพี่บ่าวเออนะขอดูอีกทีครับไม่เอาแล้วพี่บ่าวเออไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้วมันเนียนผมไม่ลุกขึ้นแล้วเอาอีกทีครับ อีกที ดูฮะดูช็อตนี้ครับนี่ครับหมัด 1-2 ครับ จังหวะนี้ แก็บเดินเข้าหาครับ ว่าพลื้น้องบ้าว่าพลื้หมัดขวาเจอศอก 1-2 รัวมันเข้าใส่เจอศอกขวาศอกขวาผางเข้าให้ครับหน้าขมำความเลยครับ ความตรงเลยครับขวิดตุงครับขวิดตุงขวิดตุงคือล้มไปทางหน้านะครับ โอ้กรรมการโบกมือ bye bye แยกย้ายสลายตัวเลยครับผมจังหวะนี้ครับ อันนี้ส่วนตัวนะ <laughs> ย้อนมาเพื่อส่วนตัวล้วนๆครับ สุดยอดแมงแป้ครับสุดยอดแมงแป้ครับแสนสถานครับ อย่างที่บอกครับว่าดีกรีท่านไม่ธรรมดาครับโอ้นี่ครับโอ้ย โอ้ เรียกว่าไหลโคลกโชกเลือดเปื้อนโลหิตครับ โชกเลือดเปื้อนโลหิตเลยครับแหมคำใหม่ครับได้ประโยคใหม่แล้วครับ จากที่เลือดไหลเป็นสายโลหิตครับนี่เลือดโชกโชกเลือดเปื้อนโลหิตครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมหาคลิปแสนสถานมาพากย์อีกสักคลิปแล้วกันนะฮะ อันนี้เอามาดูเพื่อความสะใจล้วนๆครับคุณผู้ชมครับ สาวถึงกับกรี๊ดครับสาวกรี๊ด โอ้โห นี่ครับศอกขวาครับผางเข้าให้ครับไอ้ยาลังกาครับไอ้ยาลังกา นอนหน้าคว่ำเลยครับจังหวะนี้ เอาละครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับผม นะฮะ สวัสดีครับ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 